ถามว่าที่โรงเรียนเรามีกระติกแบบนี้ไหมครับ มีไหม มีอยู่ที่ไหนครับ ห้องพักครูแล้วเห็นเวลาอาจารย์เขาใช้กระติกนี้อาจารย์เขาเสียบปลั๊กทิ้งไว้หรือเสียบแล้วถอดครับ เสียบทิ้งไว้ใช่ไหมครับดูครับถ้าอาจารย์เสียบปลั๊กทิ้งไว้ช่วยไปเตือนอาจารย์ด้วยว่าการที่เราเสียบกระติกน้ำร้อนทิ้งไว้กินไฟกี่วัตต์ ครึ่งหนึ่งของแอร์ ครึ่งหนึ่งของแอร์อาจารย์ขออนุญาตปิด ถามจริงโรงเรียนเรามีกระติกน้ำร้อนแบบนี้ถึง10กระติกไหม ถ้าโรงเรียนเรามีกระติกน้ำร้อนนี้10กระติกกระติกน้ำร้อน2กระติกเท่ากับแอร์1ตัวนะ ถ้าโรงเรียนเรามีกระติกแบบนี้10กระติกเสียบไว้ทิ้งไว้ทั้งวันเท่ากับเปิดแอร์ทิ้งไว้กี่ตัว5ตัวทั้งวันตลอดเวลาการทำงานที่โรงเรียนเปิดทำเรียนการเรียนการสอนนั้นต่อไปนี้เดินผ่านห้องพักครูเห็นเสียบกระติกแบบน้ำร้อนแบบนี้ทิ้งไว้ให้เราเดินเข้าไป ขโมยของเลยครับถ้าไม่มีคนอยู่ ต้องถอดนะครับอย่าเสียบกระติกน้ำร้อนทิ้งไว้กินไฟเยอะไหมกินไฟเยอะ